สวัสดีค่ะ การบันทึกรายการค้าวันที่ สิบเก้า มกราคม ได้รับใบวางบิลเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ จากบริษัทเจริญมอเตอร์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัด สำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิง เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ใบส่งของทับใบกำกับภาษี เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 สอง เลขที่อ้างอิง แปดสามสี่หนึ่ง เข้าที่โปรแกรมเลยค่ะ คลิกที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิก Workflow คลิกที่ใบรับวางบิล คลิกโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ ช่องเลขที่อ้างอิง ใส่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ค่ะ วันที่ สิบเก้า ศูนย์หนึ่งห้าแปด ผู้ขายรหัสใส่จุดและ Enter นะคะ เลือกบริษัทเจริญมอเตอร์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดค่ะ รายการ Invoice นะคะ ช่องเลขที่อ้างอิงใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ จะขึ้นรายการมาสองรายการนะคะ ให้เลือกทั้งสองรายการ แล้วกด Enter ค่ะ ตอนนี้โปรแกรมจะดึงรายการ Invoice มาให้นะคะ เมื่อเราตรวจสอบว่าครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ Escape ออกได้เลยค่ะ ใบวางบิลก็จะขึ้นมานะคะ ที่เราคีย์ไปเมื่อตะกี้นี้ก็จะขึ้นตามข้อมูลนี้ค่ะ ก็กด Escape ออกได้เลยค่ะ Cancel ค่ะ รายการค้าวันที่ สิบเก้า มกราคม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ